ไฮโซปิง บุคคลที่ทำคอนเทนต์ได้แปลกแหวกแนว จนเกิดดราม่าในหลาย ๆ ครั้ง แต่ทำไมเขาถึงไม่เคยโดนอะไร ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมเขาถึงทำคลิปแบบนั้น เขาเลือกที่ทำให้ตัวเองดูภาพลักษณ์ไม่ดี เพื่อเรียกยอดวิว หากใครที่ติดตามไฮโซปิง จะรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นแบบในคลิปทุกครั้งไป แต่ที่ทำนั้นเป็นคาแรคเตอร์ของตัวเอง เรียกง่ายๆว่าที่ทำไปทุกอย่างนั้นเพื่อยอดวิวหรือเงิน ไฮโซปิงเป็นบุคคลที่มีความรู้ด้านกฎหมายดีพอสมควร เขารู้ว่าอะไรทำได้ไม่ได้ และเขาได้ใช้ช่องว่างทางกฎหมายเพื่อทำคลิป เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่ฉลาดคนหนึ่งเลย แล้วทำไมคลิปแบบนี้ถึงไม่โดนอะไร ทั้งๆที่มันคือการคุกคามอย่างเห็นได้ชัด
ทีมเราต้องมีหลังบ้านที่โอเคอะอย่างไฮโซปิงเวลาแกล้งใครปุ๊บอะไฮโซปิงเข้าไปขอโทษแล้วจ่ายค่าชดเชย ซึ่งมันไม่ใช่แค่ 20 บาทแน่นอน บางทีไฮโซปิงให้ที่เห็นในคลิป 20 จริงๆอะในความเป็นจริงไฮโซปิงอาจจะให้ 2,000 ก็ได้นะ อันนี้เรื่องจริง แล้วก็ทุกคนที่ออกคลิปไฮโซปิงอะที่โดนไฮโซปิงแกล้งอะเราจ่ายค่าชดเชยเสร็จอะเรามีการเซ็นสัญญาใน iPad ซึ่งเรามีเอกสารครบทุกอย่างเลย ที่เป็นเอกสารว่าให้ความยินยอมในการออกช่องเรา ดังนั้นถ้าใครจะฟ้อง PDPA ที่ทุกคนยุยง คือเขาคงไม่ฟ้องหรอกเพราะเขาเซ็นหมดแล้ว แล้วหลายคนที่เซ็นแล้วก็เล่นในคลิปเราอะทุกคนกลายเป็นเพื่อนเราแล้ว
เลยไม่มีใครสอน ซึ่งเขารู้อยู่แล้วแล้วเขาไปทำแล้วเขาไม่เห็นจะเป็นไรอะครับ ทำไมต้องไปเดือดร้อนแทนอีกอย่างหนึ่งคลิปอีกคลิปหนึ่งที่เกี่ยวกับรถไฟนะครับที่รถไฟใช่มาสาธารณะใช่ไหมมันไม่ควรจะทำแล้วพี่ปิงก็บอกว่าเขาตัดต่ออะไรเงี้ย
เห็นได้ชัดว่าก่อนทำอะไรเขาได้เตรียมการทุกอย่างมาก่อนแล้ว ไฮโซปิงเคยอยู่กับการทำหนังมาก่อน เพราะงั้นในเรื่องนี้น่าจะเป็นความจริง เห็นได้ชัดว่าไฮโซปิงเป็นบุคคลที่มีความสามารถ แต่เป็นความสามารถที่ไม่ได้โดดเด่นมากนักเมื่อเทียบกับคนอื่นในยุคนี้ สรุปแล้วสาเหตุที่ไม่เคยโดนอะไรทางกฎหมาย เพราะความฉลาดรอบคอบของเจ้าตัว และอีกหนึ่งข้อที่ผมอยากกล่าว ไฮโซปิงเป็นช่องทำคอนเทนต์ขยะจริงไหม ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าคอนเทนต์ขยะคืออะไร คอนเทนต์ขยะเป็นสิ่งที่ไม่สร้างประโยชน์ ไม่มีการพัฒนา ไม่มีสาระ ไม่มีความคิด และไม่มีการลงทุน ในหลายๆคลิปนั้น เขามักจะสอดแทรกอะไรเข้าไป แค่การนำเสนอของเขานั้น มันไม่ดีเท่านั้นเอง แต่ว่าก็มีบางคลิปที่เรียกได้ว่าเป็นคอนเทนต์ขยะ ผมนั้นอาจจะไม่มีความรู้ทางด้านกฎหมายดี แต่ผมเชื่อว่าคุณไฮโซปิงได้คิดมาอย่างดีแล้ว การไปนอนที่ญี่ปุ่นนั้น ไม่ได้ทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นให้ความสนใจมากนัก เพราะเรื่องที่ไฮโซปิงทำถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ผิดกฎหมายร้ายแรง อีกอย่างญี่ปุ่นยังต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวไทย เพราะงั้นเรื่องการยกเลิกฟรีวีซ่าคงเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าถ้าพูดถึงภาพลักษณ์ล่ะ สิ่งที่เขาทำอาจจะไม่ได้ส่งผลมากนัก เมื่อมันเลือนลางหายไปตามกาลเวลา แต่ว่าช่องของเขานั้นเป็นช่องที่มีเด็กหรือวัยรุ่นดู จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเกิดการเลียนแบบ ถึงแม้เจ้าตัวจะสามารถแยกแยะอะไรได้ แต่เด็กและวัยรุ่นบางคนเขาอาจจะไม่รู้และอาจจะแยกแยะไม่ได้ เพราะฉะนั้นหากใครที่มีเด็กดูไฮโซปิงอยู่ ควรให้คำแนะนำที่ดี หรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือ ปิดช่องนั้นไปเลย หากใครที่ไม่ชอบไฮโซปิง สิ่งเดียวที่ผมแนะนำได้คือ ปิดช่องนั้นไปเลย ไม่ต้องดูคลิปเพื่อเอาเงินให้ ข้อคิดที่ได้จากคุณไฮโซปิงคือ ทำทุกอย่างเพื่อเงินไม่สนใจภาพลักษณ์ เล่นช่องว่างทางกฎหมาย ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับ